สวัสดีครับพี่น้อยครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
อยู่หน้าครับ FC มาตามตัวเลขกับพี่น้อยเนาะครับเนาะพี่น้อยนี่เพิ่นนอนหน้าครับ FC นี่ครับเถียงหน้าครับ ฝันเลขครับผีผู้เฒ่าเดินออกมาจากป่าซ่าครับ FC มาเขียนเลขให้ที่บ่ครับพี่น้อย
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นมาแนวใดครับผีผู้หญิงหรือผีผู้ชายครับ
ผีผู้ชายค่ะผีกองกอยก็มี
อืม ผีกองกอยก็มีบ่ครับ
ผีแมนผีกองกอยฝันว่าอั่นเพิ่นก็มาคือกันผีกองกอยนั่น
ครับ
มาตานี่ก็ได้เห็นอันผีผู้ชายนั่นมาก่อนมาเพิ่นก็ได้ว่าเพิ่นก็มาเกี่ยวมาเวียนมาหอมนี่ล่ะ
ครับ
เอาขอจะให้โชคเจ้าเด้อเพิ่นว่าเพิ่นก็เขียนเด็กให้
ครับ
เด็กสามโตวนั่นห้าหกแปด
ครับ
เด็กสองโตวนั่นเจ็ดสอง
เจ็ดสอง
ค่ะ
ห้าหกแปดกับเจ็ดสองเนาะ
ค่ะ
ครับ งวดวันที่สิบหกครับ FC วันที่สิบหกกรกฎาคม พศสองพันหร้อยหกสิบแปดครับอาถือนะครับ ครับถือไว้ทั้งใต้ๆนี่ก็ได้ เออ ให้ FC เพิ่นแคปหน้าจอครับห้าหกแปดหรือว่าเจ็ดสองครับ FC ขอให้มีโชคใหญ่ครับพี่น้อยครับ
ค่ะ
นอนหน้าฝันเห็นผีเจ้าที่เจ้าทางมาบอกครับ ผีกองกอยก็มานำ
ค่ะผีกองกอย
ผีกองกอยบอกเลขบ่ครับ
ผีกองกอยนั่นมาเพิ่นก็สิมาเป็นหมู่กันหั่นนะกับอัน
โอ้มาน้ำกัน
ผีอันผู้ชายคน
ผู้ชายนี่ อืมก็สิเอาเลขเลขตัวเด็ดมาให้แล้วเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ ขอให้มีโชคใหญ่ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับน้องพงษ์
สวัสดีครับ
นานครับผม